สวัสดีครับตอนนี้เป็นเรื่อง Channal ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Survival ครับอีกรอบหนึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการ ต่อสู้กันอีกแล้วนะครับเป็น Battle Royale นั่นเอง คู่แรกมาเราจะมีอยู่สองคู่นะในคลิปนี้ คู่แรกจะเป็นการต่อสู้ระหว่างสิงโตและ Wildebeest คือจะมีเรียงลำดับเป็นเวอร์ชั่นธรรมดา เวอร์ชั่นโคตร dark แล้วก็เวอร์ชั่น สีดำนั่นเอง
เขาบอกว่าเงินมาเนี่ย
ไอสีน้ำตาลที่ผมขอเรียกว่าเวอร์ชันโคตร dark เลยกันนะ
ออนไลน์จริงคุณชูวิทย์ยอมรับอย่างนี้ซึ่งรูปเงินดังกล่าวนะครับเป็นรูป
ตีเข้าไป
มาจากสารวัตรสัว
ตายโอเค
ตั้งข้อสงสัยว่าเงินในถุงเนี่ย
ทีนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างเจ้า
มันน่าจะมีมากกว่าหกล้านนะครับ เพราะถุงที่ใส่เงินเนี่ยมันมีความกว้างสามสิบสองเซน
สิงโตกับ wildebeest กันบ้าง
สูงสี่สิบเซน
เป็นเวอร์ชั่นโคตร dark ผม
น่าจะมีเงินอยู่ในถุงทั้งหมดเนี่ย
จะเป็นยังไงมาดูกันเลย
ถุงละห้าพันก็รวมกันเป็นสิบล้านนี่แล้วเขาทำกราฟิก
สิงโตนี่แบบ
วิเคราะห์ถึงแบบ
จะเพลี่ยงพล้ำกว่านะ
ความสูงของถุงเลยนะ
คือจะมีเลือดที่เยอะกว่าและแต่พลังโจมตีเนี่ยอาจจะเท่ากัน
ความลึกของถุงความสูงของถุงเนี่ยถ้าเกิดประเมินดูแล้วแบบนั้นน่าจะมีเงินเนี่ยอยู่กี่ปึกด้วย
และความสูงของธนบัตร
แต่เลือดแต่
อ่า
สูงกี่เซนอย่างนี้มันตั้งเนี่ยมันตั้งเนี่ย
ด้วยความที่เลือดเยอะกว่าและพลังโจมตีที่แรงครับผม
ตั้งตั้งเนี้ยมันน่าจะมีมากกว่าแค่สองปึก
ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะไปนะ
เป็นห้าปึกหรือเปล่า
แล้วก็
ปึกละล้าน
แน่นอนนะผมสีดำ
ก็เท่ากับห้าล้าน เนี่ยสองถุงก็เท่ากับอะไรฮะ
จะเป็นยังไงมาดูกันเล
สิบล้านใช่หรือไม่
ย เจ้า wildebeest มาโดนกัดก่อนไปหนึ่งที
นอกจากนี้ทนายตั้มบอกยังทราบข้อมูลจากวงในอีกว่าคุณชูวิทย์เนี่ยมีกล่องดวงใจดวงหนึ่ง
กัดก่อนไปสองทีเลยนะ สิงโตนี่แบบ
ซึ่งเป็นผู้ที่ทำธุรกิจบุหรี่ไฟฟ้ากับกัญชา
เพลี่ยงพล้ำกว่ามากอะเพลี่ยงพล้ำก็คืออึดกว่าแล้วก็ทนทานกว่าอะไรแบบนี้
กล่องดวงใจดวงนี้เป็นผู้ที่พาสารวัตรสัวตำรวจชั้นผู้ใหญ่และเจ้าของเว็บพนันเนี่ยไปพบชูวิทย์ที่โรงแรมเดวิดเดวิสเนี่ยฮะ
แล้วก็ไปสู่คู่ต่อไปกันเลยครับผม
เพื่อพูดคุยและให้เงินกับ
คู่ต่อไปจะเป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีขึ้นมา
ก็เลยอยากฝากฝากถามถึงคุณชูวิทย์
บอกว่าที่เคยโพสต์เฟซบุ๊ก
หน่อย จะเป็นการต่อสู้ระหว่าง
ถึงนายแทนไทยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด มกราคมจากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยโพสต์ถึงนายแทนไทยเป็นเพราะอะไร
ไบซันและเสือโคร่งนั่นเองครับผม
เพราะว่ากล่องดวงใจนี้พานายแทนไทยที่เป็นเจ้าของเว็บพนันไปพบเมื่อวันตรุษจีนหรือเปล่า
เริ่มจาก เวอร์ชันธรรมดาก่อนนะอันนี้จะเป็นไบซันใช่ไหมครับผม
โดยจะเรียกร้องไปยังตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบเงินสกุลดิจิทัล
อันนี้จะเป็นเสือโคร่งจะมาดูกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะแต่เสือโคร่งนี่
มูลค่ากว่าห้าสิบ ล้านบาทเข้าบัญชีกล่องดวงใจดวงนี้
ครับ ครับ
ซึ่งเงินส่วนนี้เองที่ถูกนำไปบริจาคให้โรงพยาบาลและอื่นๆและก็เตรียมใจไว้แล้วว่าตนจะโดนอะไรบ้างแต่ที่ออกมาแฉเนี่ยเพราะว่า
ตอนนี้ โดนกระโดดเพียงพำโอ้โห พีชีพตามไปด้วยเสือโคร่ง <laughs> ต่อไปเป็นเดี๋ยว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 ฆ่าไปฆ่าทิ้งไปก่อนครับผม ตายเคโอ้โหตีสิบสองรัวๆตีสิบสองรัวๆจนมันตายอ่ะ โคตรโหด ต่อไปเป็นการต่อสู้ระหว่างเสือและ ไบซันแบบเวอร์ชั่นโคตร dark นั่นเอง มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำกว่า พิงพะเพลี่ยงพล้ำคือพูดง่ายๆก็คือได้เปรียบอะแหละ สิ่งเสือนี่แบบ สีสวยกว่าตั้งเยอะ สีสวยกว่าเยอะเลยอะ เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหแทบไม่ได้สู้เลยทีเดียวก็ถือว่าเสือโคร่งชนะไปแล้วกันนะ คือเอาใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะหาจะหาว่าผมไม่ให้โอกาสไบซันนะผมก็มาดูยกสองเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะไบซันจับทุ่ม เหวี่ยงทิ้งไป <laughs> ต่อ ไปเป็นมาก็ปิดฉากไปเลยกันนะเสือโคร่ง เรียบร้อยครับผม กระโดดทุ่ม เรียบร้อย ทีนี้ผมเสือโคร่งบอก จะไม่ทนอีกต่อไปครับผม เรียบร้อยเป็นฝ่ายชนะไปจริงๆอ่ะเสือโคร่งมันชนะอยู่แล้วนะ แต่ไอ้ควายไบซันเนี่ยมันได้เปรียบตรงที่มันผลักตกไง แต่ความเป็นจริงเสือโคร่งก็ชนะไปแบบ แบบว่าเลือดเหลือเยอะกว่าเลือดเหลือเยอะแบบเบิ่มๆเลยนะ ต่อไปก็สีดำตามเคยผม ไอ้ควายไบซันเนี่ยมันจะวิ่งหนีแล้วพอเราเสกเสือดำไอ้เสือโคร่งมาเนี่ย มันก็จะชนะเสมอ มาผม เสือนี่ถึงแม้จะมีความตัวเล็ก จะมีขนาดที่เล็กกว่า แต่ว่ามีความเพลี่ยงพล้ำกว่า เรียบร้อยผม กระโดดตะครุบไป เออเรียบร้อย โอเคผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เสือ สิงโตปะทะวิลเดอบีแล้วก็เสือโคร่งปะทะควายไบซันก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับเขาน่าจะเป็นอะไรตัวอะไรสู้กับตัวอะไร อย่าลืมติดตามรอกันเลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ